อ่าอันนี้เป็นแฟนซีนะครับ ตามภาพเลย คู่นี้สูงสวยทั้งคู่ทั้งตัวผู้ตัวเมีย เป็นไก่หลังหักทั้งคู่นะครับแล้วก็มีโครงสร้างที่ค่อนข้างสวย แล้วก็มีโอกาสที่จะเก็บคางทั้งตัวผู้ตัวเมียอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นไก่เด็กดูดูครับเนี่ย ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าอนาคตอีกไม่อีกเดือนสองเดือนน่ะนะครับข้างหน้า ก็จะม้วนคอลงมาลึกกว่าเดิม ม้วนคอเรื่อยๆแล้วก็จะเก็บคางในที่สุดนะครับทั้งตัวผู้ตัวเมีย อันนี้เป็นไก่ที่ฟอร์มสวยยืนสูงนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่เก็บคางคู่นี้เพราะว่ายังเป็นเป็นไก่เล็ก นะครับแล้วก็มีโอกาสเก็บคางสวยแน่นอน ยังกลัวๆอยู่นะครับจับแยกฝูงออกมา แล้วก็เอามาเข้าคู่กัน สำหรับสองตัวนี้เป็นไก่ อายุสามเดือน นะครับนี่ ฟอร์มดีฟอร์มสวยทั้งคู่นะครับไม่ยังไม่มีตำหนิตอนนี้ยังไม่มีตำหนิให้เห็น